สวัสดีครับวันนี้พี่ยอดวัดปากคลองนะครับมาเจอเพื่อนๆนะครับ วันนี้พี่ยอดวัดปากคลองนะครับจะมาทำคลิปวิดีโอสอนดูนะครับเหรียญโล่หลวงพ่อกวย หนุมานปี 2565 นะครับ พี่ยอดได้รวบรวมข้อมูลเช่าวัตถุมงคลเหรียญโล่หลังหนุมานจากวัดโฆสิตารามของแท้ๆมาเป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะแล้วใช้เวลาในการศึกษาในการดูบล็อกดูแบบดูพิมพ์วันนี้ตั้งใจเพื่อจะมาทำเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยเอาไว้เป็นแบบอย่างเอาไว้ดูในอนาคตข้างหน้า มาครับมาดูภาพกันนะครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาทำคลิปวิดีโอนี่ เราต้องรวบรวมข้อมูลนะครับเบื้องต้นก็คือว่ามีการเช่าวัตถุมงคลออกจากวัด นะครับดูแบบดูพิมพ์ ดูหลายๆเหรียญนะครับพี่ยอดมี พระมาให้ดูเป็นจำนวนเป็นหลัก พันเหรียญนะครับก่อนที่พี่ยอดจะ มาทำคลิปวิดีโอสอนให้เพื่อนดูนะครับไม่ใช่ว่ามีแค่เหรียญ2เหรียญแล้วมาทำ ทึกทักเอาเองนะครับใช้เวลา ใช้ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมาทำ คลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ดูเพื่อเป็นวิทยาทานในการที่จะดูเหรียญโล่ หลังหนุมานปี 2565 เป็นเหรียญย้อนยุค ที่คนนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มานะครับเบื้องต้นนะพี่ยอดได้แยกบล็อกออกให้เป็น4บล็อกชัดๆนะครับ ผมจะพาดูเลยว่าแต่ละบล็อกนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ เราจะดูโดยรวมก่อนนะครับดูโดยรวมของ เหรียญโล่ปี 2565 ก่อนว่าเบื้องต้นอันนี้คือกล่องนะครับ ดูจากเริ่มต้นจากกล่องเลยนะครับเหรียญว่ารุ่นศิษย์มีครูนะครับหลวงพ่อกวยชุตินโลวัดโฆสิตารามนะครับ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท ปี 2565 นะครับ แกะออกมาข้างในก็เป็น กำมะหยี่สีแดงนะครับดูก่อนเบื้องต้นเลยเรียกว่าดูพิมพ์นะครับรูปร่างเหรียญนะครับคล้ายๆกับเหรียญ รุ่นแรกหลวงปู่ที่เป็นออกปี 2521 นะครับก็คือเหรียญหนุมานรุ่นแรกที่เป็นปี 2521 เหรียญทันตัวนะครับแต่จะมีความแตกต่างคือดูพิมพ์ดูลักษณะรูปร่างขององค์พระนะครับตามยุคตามสมัย นะครับกล่องกำมะหยี่สีแดงด้านหน้าด้านหลังก็เป็นสีขาวนะครับนี่ นะดูเหรียญก่อนนะครับดูแบบเหรียญก่อนว่ารูปร่างหน้าตาเหรียญแบบนี้ นะครับเราดูพิมพ์ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับดู รูปลักษณะของเหรียญก่อนนะครับให้จดจำให้ได้นะครับ จดจำให้ได้เดี๋ยวผมจะซูมนะครับ ซูมให้ดูว่า มันชัด ชัดๆแล้วเป็นยังไงนะครับ ผมจะส่องให้ดูปี 2565 นะครับปีนี้จะเป็นปีที่ นะครับเหรียญ หนุมานหลวงพ่อกวยจมูกโด่งที่สุดนะครับเท่าที่ผม เทียบกับปีก่อนๆหน้านี้นะครับนี่ผมซูมให้ดูชัดๆเลย จมูกจะค่อนข้างจะโด่งที่สุดเลย หลังจากที่เคยทำมานะครับ เราจะค่อยๆดูนะครับเบื้องต้น นี่นะครับ ดูฟอนต์ตัวหนังสือ นี่นะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือนะ เราต้องดูบ่อยๆนะครับจะได้จดจำให้ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดูพิมพ์ดูแบบก่อนนะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือรูปร่างเหรียญนะครับผิวจะเป็นเหรียญโล่เนื้อนะครับเป็นอาบาก้านะครับเป็นอาบาก้านะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังปีนี้ก็จะเป็นหนุมานเชิญธง นะครับแล้วก็จะมีที่เห็นชัดก็คือจะมีโค้ดอยู่ฝั่งขวานะครับเป็นโค้ดตัวนี้ นะครับโค้ดตัวนี้อยู่ฝั่งขวา องค์หนุมานเต็มองค์สวยงามข้างล่างเป็นพ.ศ. 2565 นะครับแล้วก็เด่นๆมามองเห็นชัดเจนตั้งแต่แรกคือว่ามันจะมีจุดอยู่ตรงนี้ตรงปลายธงเนี่ยครับ เด่นชัดแล้วก็ เหรียญนะครับนี่เป็นการตอกกระแทกรูมา ถ้าเป็นรอยสว่านตอกก็จะไม่ใช่นะครับ ตรงห่วงนะครับ มีห่วง เห็นไหมเป็นการตอกมา ดูซิว่าบริเวณขอบขอบห่วงนี้จะเป็นยังไง นี่ครับดูเสี้ยนดูอะไร นะครับมันจะมีลักษณะพิเศษของเขาอยู่ นะครับ จดจำแล้วกันนะครับ ผมจะพาดูขอบตัดผมจะแกะให้ดูหลายๆหลายองค์นะครับ ว่าเวลาหลายๆองค์ดูเทียบกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับว่าขอบตัดให้ดูเทียบกันเลยว่า เอาดูสัก4เหรียญเป็นตัวอย่าง เพราะธรรมชาติพระทำปีเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับขอบตัดมันจะต้องเหมือนกันนี่เอาไว้เป็นตัวตัดสินเลยในอนาคตต่อไปข้างหน้านะครับ นี่นะให้ดูก่อนว่าเป็นเหรียญหนุมานเหมือนกันทั้งหมดนะครับ เหรียญหนุมานเหมือนกันทั้งหมดนะเดี๋ยวพี่ยอดจะให้ดูขอบตัด นี่นะองค์หลวงปู่ทางนี้เราจะหันมาทางนี้ก่อนนะครับ นี่ครับถ้าเรามีเหรียญเดียวแล้วไม่สามารถดูได้ว่าขอบตัด นะครับของเหรียญเป็นยังไงนะครับ ค่อยๆดูสามารถแคปหน้าจอได้นะเพื่อนนะ นี่ครับตัวตัดสินเลยอนาคตข้างหน้านะครับ ดูเก๊แท้นะครับ ขอบตัดสำคัญเลยนะครับ เห็นมันจะมีร่องรอยของความเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติของขอบตัดที่เป็นชุดเดียวกันก็ต้องเหมือนกันนะครับ ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างนะ ไล่มาจากข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ดูค่อยๆไล่มา ค่อยๆพิจารณานะครับจะมีส่วนที่เหมือนกันนะเพื่อนนะ มีรอยตัดที่ค่อยเหมือนกัน สำคัญนะครับตรงนี้คือว่ามีความสำคัญนะเพื่อนนะการดูขอบตัดพระเนี่ยครับ ก่อนอื่นเราต้องมีหลายๆเหรียญต้องมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า ตรงไหนจุดไหนที่มันเหมือนกันนะครับมันจะต้องเหมือนกัน เพราะเป็นพระที่สร้างพร้อมกัน นะตัวตัดตัวเดียวกันนะครับ สร้างจากโรงงานเดียวกัน นี่ครับด้านหน้านะครับ แต่หลายคนไม่เข้าใจก็ดูพิมพ์หมายความว่าไงก็คือ ดูลักษณะเบื้องต้นนะครับรูปร่าง สี่เหลี่ยมวงกลมนะอันนี้คือทรงโล่นะครับรูปร่างของหลวงปู่เต็มองค์นะมียันสองข้างนะครับแล้วก็ชื่อหลวงปู่นะครับชื่อวัดด้านหลังก็ นี่ครับเป็น หนุมานเชิญธงนะครับ หนุมานเชิญธงแตกต่างคือว่ามันจะมีพศนะครับ2565แล้วก็มีโค้ดฝั่งขวาตามภาพนะครับ ฝั่งขวาหรือว่าฝั่งที่ถือดาบนะครับฝั่งขวาหรือฝั่งที่ถือดาบ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกรายละเอียดปลีกย่อยต่อไปนะครับอันนี้คือโดยรวมนะครับเขาเรียกว่าดูแบบดูพิมพ์ก่อน ทีนี้เราจะไปดูแยกบล็อกนะครับดูแยกบล็อกนะครับมาในการแยกบล็อกผมขอใช้ชุดนี้ผมจะได้เขียนไว้ชัดๆว่ามันมีบล็อกอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นด้านหน้าคือเหมือนกันนะผมจะขอเขียนว่าหมายเลขหนึ่งแล้วกันวางนี้ เป็น4บล็อกที่ผมแยกชัดๆนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับด้านหน้าเหมือนกันทุกบล็อกเลยเป็นรูปหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อกวย นะครับ มียันสองข้างมีชื่อหลวงพ่อกวยมีชื่อวัดนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูหน่อย นี่ครับเด่นชัดก็คือว่าจมูกหลวงปู่โด่งนะปีนี้นะครับ เนื้ออัลปาก้าสวยๆนะครับ บริเวณห่วงขอบห่วง ข้างหน้า ยัน ฟอนต์ตัวหนังสือก็สำคัญนะครับดูแล้วจดจำนะครับมันต้องคมชัด ดูรอยตัดหน่อย อันนี้ขอซูมรอยตัดนะครับ นี่ครับไล่ไปจากบริเวณห่วงเลยนะ ค่อยๆไล่ไป มันจะเป็นเอกลักษณ์นะครับต่อไปก็จะเป็นเอกลักษณ์ของรอยตัดของแต่ละปี นะดูฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับไล่มาจากห่วงเลยไล่ลงมา นี่ครับรอยตัดนี่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชี้ขาดได้เลยว่าเหรียญนี้เก๊แท้นะอนาคตข้างหน้านะครับ ตอนนี้เราก็ดูจดจำเป็นวิทยาทานเราต้องมีหลายๆเหรียญเทียบกันทีนี้มาดูข้างหลังที่จะแยกบล็อกนะครับเราจะแยกบล็อกจากการดูจากข้างหลังนะครับ เบื้องต้นด้านหลังนะครับก็เป็นนี่ครับเราดูตรงบริเวณห่วงก่อนนะครับนี่ห่วงเป็นรอยกระแทกมานะรูรอยกระแทกมาตรงหนุมาน นะครับยันหนุมาน นะผิว ของบล็อกแรกเนี่ยนะครับตรงบริเวณ บนผิวผ้าน่ะ ถ้ามองแบบนี้จะดูเรียบร้อยไม่ค่อยมีเส้นเสี้ยนอะไร นะครับไม่ค่อยมีเส้นเสี้ยนอะไร แต่ถ้าเราซูม ชัดๆมันก็จะพอจะเห็นอยู่นะครับ ก็จะเห็นอยู่แต่มันบางมากจนว่าถ้าไม่ซูมกล้องกำลังขยายเยอะๆมันจะดูไม่ออกนะครับ จะดูไม่ออกก็เขาก็จะตีเป็นบล็อกแรกกันก็คือว่าผิวพระเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นเสี้ยนนะครับมองไม่เห็นเสี้ยน ก็ถือว่าเป็นบล็อกแรกนะครับเป็นบล็อกแรก เพราะมองดูผิว นะครับไม่ค่อยมีเส้นเสี้ยนนะครับ ผิวจะเรียบร้อยสะอาด นะครับถ้าไม่ซูมจริงๆจะมองไม่เห็น มองด้วยตาเปล่านะครับอันนี้เหรียญที่2นะครับบล็อกที่2บล็อกที่2นี่จะแตกต่างไปเห็นชัดว่าคนมีความแตกต่างด้านหน้าเหมือนกัน ด้านหน้าเหมือนกันนะครับผมขออนุญาตส่องให้ดูด้านหลังเลยนะครับ แตกต่างมาเห็นชัดเลยคือว่านะครับด้านหลังนะครับมันจะมีเส้นเสี้ยนขึ้นเยอะๆเลยบริเวณ ตรงธงไปหาขอบห่วงนะครับเส้นเสี้ยนจะนูนขึ้นมาชัด นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ยครับจากธงไปหาขอบนะครับ มีเส้นเสี้ยนนูน เด่นขึ้นมาชัด นะแต่ตรงบริเวณข้างๆเนี่ยเส้นเสี้ยนจะน้อยจะเบา นะครับมันจะมี บริเวณนี้นะครับตรงนี้ตรงขอบห่วง ตรงนี้มาหาธงนะครับตรงนี้จะเป็นเสี้ยนเส้นนูนๆขึ้นเยอะค่อนข้างเยอะ ตรงนี้แต่ตรงบริเวณแถวนี้เส้นเสี้ยนน้อยนะครับ อาจจะมีเนี่ยครับเป็นเสี้ยนทะลุมาตรงนี้บ้างนิดเล็กน้อยเด่นๆก็คือว่า เนี่ยครับเส้นเสี้ยนมีช่วงนี้ ขอบห่วง มาหาธงนะครับแล้วก็ตรงบริเวณกลางหนุมานมาถึงนี้ บริเวณขอบด้านข้างไม่ค่อยมี เสี้ยนน้อยนะครับ ด้านหน้าเหมือนกัน มาดู บล็อกที่3นะครับบล็อกที่3นะบล็อกที่3ขอดูข้างหลังเลย นี่คราวนี้บล็อกที่3นะครับมันจะมีความแตกต่างที่ว่ามันจะเห็นเสี้ยน ทั่วทั้งเหรียญเลย นะครับเสี้ยนจะมีทั่วทั้งเหรียญเลยตรงนี้ไม่ค่อยชัดตรงที่ผมว่าเมื่อกี้ ไม่ได้เด่นมากแต่มันจะมีทั่วทั้งเหรียญเลย นี่เห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่นูนเท่าไหร่ เห็นมีแต่มันไม่นูนเท่าไหร่ นะตรงนี้ก็มีแต่มันจะไม่นูนสูงนะครับ เนี่ยเขาจะเรียกบล็อกนี้ว่าเป็นบล็อกสายฝนนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าเป็นบล็อกสายฝนก็คือบริเวณพื้นมันจะมีเส้นเสี้ยนเยอะนะครับเหมือนสายฝนโปรยลงมานะครับตรงนี้ตรงกลางจะไม่ค่อยนูน เสี้ยนจะไม่นูนมากแต่นูนเท่าๆกันพอๆกันเห็นไหมครับ นูนเท่าๆพอๆกัน เนี่ยต้องมีเอียงซ้ายขวาหน่อย แต่เส้นเสี้ยนมันจะไม่นูนมากนะครับแต่ก็พอเห็นมองเห็นว่า สายฝนนะครับหรือว่าสายฝนบางนะครับจะเรียกกันหรือว่าบล็อกที่3นะครับ ด้านหน้า เหมือนกันนะครับ มาคราวนี้ไปดู เหรียญที่4นะครับเหรียญที่4นะครับ เหรียญที่4นะครับเหรียญที่4นะแค่มองไกลๆก็เห็นเลยว่าความคมชัดมันต่างกัน นะ ช่วงแรกเขาจะเรียกว่าบล็อกสายฝนแต่เนื่องจากว่า มันมีนูนเยอะมีเส้นเสี้ยนเยอะนะครับก็คือว่าง่ายๆคือว่า นะครับผมขออนุญาตเรียกเหรียญบล็อกนี้บล็อกที่4นะฮะเป็นว่าเป็นบล็อกทองคำแล้วกัน นะครับเพราะหลายๆคนก็เรียกบล็อกทองคำแล้วว่า เนื่องจากนะครับผม เข้าไปดูได้ผมทำเหรียญทองคำให้ดูอยู่นะครับว่า เนื้อทองคำบล็อกทองคำนะครับจำนวนการสร้าง119องค์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยเสี้ยนเยอะๆสิ่งที่ต่างก็คือว่าบล็อกทองคำมันจะเป็นตอกไปเลขตัวหนังสือตัวเลขนะครับแต่นี่เป็นบล็อกนะครับจะเป็นโค้ดนะครับ นี่ครับแค่ เรา การที่ว่าจะเป็นบล็อกทองคำคือว่า ขนาดไม่ต้องเอากล้องซูมมากก็ยังเห็นรอยนูนของเส้นสายฝนเยอะมากชัดมาก ก็บล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่นิยมหน่อยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยชื่นชอบนะครับว่าเป็นบล็อก ทองคำนะครับสายฝนบล็อกทองคำ ดูด้านหน้า ด้านหน้าเหมือนกันนะครับด้านหน้าเหมือนกัน แตกต่างข้างหลังผมจะลองซูมให้ดูนะว่านี่ขนาดเรามองอย่างนี้ครับยังชัดเลย ค่อยๆซูมดู นะครับมันจะมีเส้นเสี้ยนสายฝนเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับตรงดูนี่นะอนาคตข้างหน้านะครับตรงบริเวณขอบห่วงนี่จะสำคัญเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันจะมีเส้นเสี้ยนตรงบริเวณห่วงอยู่นะซึ่งเหมือนกัน ตรงนี้นะสังเกตนะครับมันจะเป็นเส้นเส้นเสี้ยน ดูเฉพาะตรงห่วงก่อนนะ นะฮะอนาคตข้างหน้าตรงดูตรงนี้เลยนะครับมันจะเป็นเส้นเสี้ยนอยู่ข้าง ห่วง เนี่ยครับพอมาดูนะครับเห็นไหมบล็อกทองคำหรือว่าบล็อกสายฝนทองคำนะเห็นไหมครับเป็นเสี้ยนนูนชัด เต็มไปหมดเลย นะครับเต็มไปหมดทั้งเหรียญเลยทั่วทั้งเหรียญเลย มันก็เลยมีความสวยงามคนก็เลยชื่นชอบกันตัวนี้ก็มีจุดเหมือนกันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเส้นเสี้ยนมันเยอะมันคม นะครับ ธรรมชาติแหละครับเป็นธรรมชาติที่ว่าพอที่วัดได้มีจัดสร้างบล็อกทองคำเขาก็ เริ่มต้นตอกทองคำก่อนมันก็ต้องชัดก่อนนะครับแล้วก็ เอาเหรียญชุดนี้เป็นชุดแรกๆที่ตอกต่อจากบล็อกทองคำมันก็จะมีความคมชัดมากกว่าแล้วพอค่อยๆตอกเข้ามาค่อยๆตอกเข้ามามันค่อยๆเสี้ยนก็เลยค่อยๆจางไป เนี่ยค่อยๆจางไปกลายเป็นเนี่ยครับถอยหลังไปเนี่ยเป็นบล็อก 3บล็อก2บล็อก1ถอยลงไปนะครับบล็อกแรกก็คืออันนี้จริงถ้าส่องซูมดูจริงๆมันก็จะมีเส้นเสี้ยนแต่ มันจะน้อยนะครับมันจะน้อยกว่า เนี่ยผมส่องให้ดูนะครับนี่พอเป็นบล็อกทองคำนะครับมันจะมีความคมชัด มากสำหรับเส้นเสี้ยนสายฝนชัดๆ เห็นไหมครับสวยงามชัดเจนมาผมจะทีนี้เอาสี่เหรียญนี้มาดู นะครับดูพร้อมๆกันดูรอยตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ของสี่เหรียญนี้นะสี่เหรียญที่เป็น ตัวอย่างเนี่ยครับ นี่เราจะหยิบมา1นะครับ2 3 4นะครับ ดูรอยตัดนะครับ นี่ครับดูรอยตัดเพื่อนๆดูแล้วแคปหน้าจอไว้ได้เลย นะครับค่อยๆแคปนะครับค่อยๆแคปหน้าจอไว้ได้เลย อนาคตสำคัญมากเลยนะครับ ผมจะหมุนอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูรอยตัดนะครับมันจะมีเอกลักษณ์ นะครับธรรมชาติของรอยตัดอยู่นะครับมาตรงไหนที่จุดที่เหมือนกัน โอเคนะครับก็ถือว่า เป็นวิทยาทานให้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับ ได้เอาไว้ศึกษาดูกันนะครับ พี่ยอดใช้ข้อมูลจำนวนเยอะนะครับ มีเหรียญจำนวนเยอะแล้วมาคอยส่องดูเปรียบเทียบดูว่าอันไหนที่แตกต่างนะครับ สรุปง่ายๆเบื้องต้นก็คือว่าเหรียญปี 2565 เนี่ยครับ มันจะมีเป็นเส้นเสี้ยนสายฝน แต่เนื่องจากมันมีจำนวนในการจัดสร้างเยอะ นะเป็นหลักหมื่นนะครับ เป็นหลักหมื่น นะครับ หลายหมื่นเหรียญนะครับ ก็เลยบล็อกแรกเป็นบล็อกทองคำมันก็จะมีความชัด แล้วเขามีการตอกบ่อยเข้าจำนวนบ่อยเข้ามันค่อยๆ จืดจางลงมาข้างหลัง ก็เลยเสี้ยนตรงเส้นเล็ก ๆ ที่เป็นเส้นสายฝนก็ ค่อยๆเบาลงไปนะครับ แต่จริงๆถ้าเราส่องดูพิจารณาดูชัดๆแล้วมันจะมีเสี้ยนหมดทุกเหรียญนะแต่อาจจะน้อยหน่อยแล้วบางหน่อย ทีนี้ความนิยมก็อยู่ที่ว่านะครับ ความนิยมอยู่ตรงที่ว่า บล็อกที่มีเส้นเสี้ยนเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นนิยมก็คือบล็อกทองคำนะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับ ลูกศิษย์ลูกหา FC พี่ยอดเราของทุกท่านนะโอกาสหน้าเดี๋ยวทำคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ยาวหน่อยแต่ชัดเจน นะครับยาวหน่อยชัดเจนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ยอดพระประคองด้วย นะครับใครที่อยากได้วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยปี 2565 สามารถ add ไลน์เข้ามาติดตามพี่ยอดได้นะครับที่ นะครับ add ไลน์เนี่ยผมจะขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวหนังสือไว้ตรงนี้ไงตรงบริเวณนี้กัน นะครับ add ติดตามไลน์ Official พี่ยอดได้ วันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย